เอาละครับผมตอนนี้กำลังพยายามดักดูครับ มากับเสี่ยน้อยฟาร์มหมูครับผม เราเดินผ่านสุสานกันนะฮะอยู่นี่ไม่รู้กี่คนกี่คนนะครับผม ตั้งกระโดดกระเดยอยู่นี่คือคนนะครับหลุมศพครับ
เสียงไก่ห้องตากตากตากอยู่ไก่ป่า
เสียงไก่ แจ้ตัว
ไก่ป่า ขั้นแสบกับเขา
เสียงหั่น
มันตีกาอยู่มันบ่ยันการบ่มาดิผมว่า
ฮะ
ที่กลางไม้ทั้งหมดกลางไม้ผมว่า
มันต้องมีฟานนี่
ฮะ
ฟานไตด้วยนี่
มีเลยเนาะ
เอาดินมันคือซุ่มว่ะ
ฮะ
ดินซุ่ม
มีมาอยู่ดิ
อ๋อหิมะละลาย
ไปตุนนี่อาจารย์
ตุน ควายตุน ก้นได้อีดีนี่ ขี้หมูตัวนี่
ไปตุน
เอ้า ได้กินอีหลีเฮาสันมาอยู่นี่ อยู่ได้ ทีนี้เราเดินผ่านทางเกียนนะฮะ ทางเกียนเขานึกว่าขึ้นมาขึ้นสุสาน ทางขึ้นเกียนเขาเนี่ย
ทางสวนเขา
เทื่อนก็มีสวน
นี่ต้นไหนไหม ผมเอาต้นไปขายไหม
ปลูกต้นไม้ก็ขาย อ๋อ
นี่ว่าโอ้ตึงเลยอาจารย์
ฮะ
ติดแล้ว
เต็มตึ้ง
ลูกเขาน่ะ
เถ
ย้อนเลยหั่น
เอาครับผมมีตัวหนึ่งครับผม เสี่ยน้อยบอกมาติดออนยอนนะครับ
ย้อนแล้วบานเห็นแล้ว
เออ
เห็นแล้วอาจารย์
เห็นแล้วครับผม เราลอดดง
ในการ
เราลอดป่ามา ป่าติ้วป่าอะไรไม่รู้ แต่ต้นไม้แถวนี้ขายได้หมด
ต้นอาจารย์
ครับผม ดูฝีมือเสี่ยน้อย พร้อมคันไดครับ คันไดไต่เอาเลย มันตัวใหญ่มันบินละเสียกำลังบินอยู่พุ่นน่ะ
ฮะ ไงดิ
สั้นบ่พิราบหมดแล้ว
โอ้ไงมันต้น
ได้นกเขาตัวหนึ่ง สุดยอดสุดยอดวิธีการหากินเขา มันลงมาข้างนี้ ทางมันลงมาข้างนี้
จ้องเลยเนี่ยจ้องจ้องจ้องลงไป
บ่ยังขึ้นเลย บ่ปีนเถอะแล้วเขาจับไว้ <coughs> เอาขึ้นนะ ยังให้ ได้อยู่ล่ะ ตัวบักใหญ่
โอ้มันสนเลยตัวแม่ว่าตัวนี้โอ้ เต็มมือดิ
เต็มกำเลย
เต็มกำเลยสวนมะกูป้าตัวปลานุ่ม
ปลาติดโถ ปลานมญี่ปุ่นครับผม
ญี่ปุ่นป่ะจ๊ะ มันเกาหลีป่ะไงเนาะ
จากเส้นได้
เส้นครับ
ปลาต่อคันเรียบร้อยอย่างดี
จานมาถึงมือถือพอดี บักใหญ่ตัวแม่นี่ตัวนี้ ตัวนี้
นกเขาแดง นกเขาใหญ่ ภูเขาไฟ นกเขาไฟ
นกเขาอันบ้านเขา นกเขาขันบ้านเขาน่ะ
เออ
มันซ้ำกัน
นกกำลังฮ้องอยู่นี่ มันสิลงมาอยู่
มันสิลงมาเนาะ ปกตินกนี่ติดแล้วเลยอาจารย์ ฮ้องกิ๊กๆอยู่นี่ ตอนบ่ทันติดอยู่นี่ มันเย็นบ่มาก มันบ่ต่ำไหม
มันถ่ายอยู่นะ ยามมื้อเช้ามันหากินอยู่
พิงแดดไหม
ที่ใส่ได้เลย ตัวน้อย
โอ้ย สองตัวลาบอิ่มเลยอาจารย์
ปาติโท เรดาร์สั่งตรงจากเมืองไทย ได้กินครับผม
โอ้ บักใหญ่เลยอาจารย์
<laughs>
กำมือ
เรดาร์ขายให้ได้กินเนาะเนี่ย
เอากำมือจัง กำมือผมเร็ว เนี่ยวะ
กำมือ บ้านเฮาสุดยอดแล้ว
นี่ครับ
สุดยอดครับผม เอา จบคลิปแค่นี้นะครับผม